ก็สวัสดีครับ สวัสดีตอนเที่ยงครับผม ก็อยู่กับช่อง YouTube SK สรติการเช่นเคยครับผม ก็ วันนี้พาเจ้า ยักษ์ขาวมาย้ายเจ้าโคมัสุ PC 120-5 ครับผม นี่ครับผม เทรลเลอร์ ซ้ายครับผม
สิตักดินไปใช่นี่ ตักดินไปใช่นี่ จะเกี่ยว
โอ้ ก็มาดูการทำงานนะผม ตักดินไปให้เจ้าของนาผม นี่คันนี้ผมรีวิวไปแล้วครับผม ทีมงานพ่ออังโคกน้อยครับ ก็ พาเจ้ายักษ์ขาวเรามารับจ็อบครับผม นี่ ไปแบบนิ่มๆครับผม
มันนี่รถ10 ล้อเพิ่นสิเอารถเจ้าบ่แก้ไป มันไม่อย่างสโลมูล
ก็รถลากแกก็สโลกลางพังครับผม ก็ถอดออกแล้วไม่มีเพลากลางต่อครับผม ก็ ท่านใดสนใจย้ายรถติดต่อมาได้ครับผม ทีมงานสอก้านกิ่งพร้อมบริการครับผม แม่มาวันนี้เหมือนมีอาการโหลดครับผม สำหรับเจ้าโคมัสุ PC 120 รุ่นหน้าคันนี้เป็นไฟฟ้าตัดครับผม ขุดคลองไส้ไก่ครับ ก็ตักดินไปให้เจ้าของนาครับผมแล้วลูกสุดท้าย ตัวนี้เป็น ใบแท็กใหญ่ครับผมคันนี้ ช่วงล่าง LC ครับผม ก็ไปเรื่อยๆครับผมเสียเติ้ลแกได้กล่าวไว้ครับผม ไม่รีบครับผม คันนี้เป็นไฟฟ้าตัดครับผม แม่เจอดินแข็งครับผม เหมือนจะมีอาการโหลดครับผม ว้ายตาให้มันเต็มซะก่อนเจ้าหน้าเอ้ยยังบีบแต่ ก็พาเจ้ายักษ์ขาวมา ย้ายผมนี่ครับช่วงล่างใหญ่จริงครับคันนี้ ก็ เห็นแกโทรมาผมก็ขนมันอยู่ครับผมก็ทำงานอยู่ใกล้ๆกันครับผม ขอบคุณมากครับผมที่ใช้บริการทีมงานนะผม ก็ท่านใดก็สนใจ ย้ายรถติดต่อผมได้มาครับผมราคาเป็นกันเองครับ มาดูเสีย เติ้ล ขึ้นเทรลเลอร์ผม ว้ายเอาขี้ดินดาขึ้นไปให้รถข่อยกันเนาะ รุ่นเดียวกันนะผมแต่ว่าเขา ขับมานานกว่าครับผม แน่120นี่จะเป็น roller 7ตัว carrier 1ตัวครับผมเฟรมก็จะยาวกว่า PC 100รุ่น5ของผมครับผมขึ้น6ขึ้น10ล้อง่ายครับผม แม่เจ้ายักษ์ขาวเรายกล้อเลยครับผม คันนี้น่าจะประมาณ13ตันครับผม ก็เป็นช่วงล่าง LC ครับผมหาดูยากครับผม รถสวยขนาดนี้ พ่อ เรียบร้อยครับผมแหม ขึ้นเร็วมากครับผม อ้าว เจ้ายักษ์ขาวเรา หมานครับเมื่อวานก็ ไปขนย้ายซันนี่ SY 75C ครับผม ก็เจอกันคลิปหน้าครับผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ